นี่พี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง ถึงงานแล้วถึงสถานที่สิแสดงในค่ำคืนนี้แล้วครับพี่น้อง หาหม้องหลับหม้องนอนสินอนไสน้อบาดนี้ ศาลาติ สถานที่ กว้างขวางดีอยู่ครับพี่น้อง อู้ได้นอนงีบหนึ่งพี่น้องนอนงีบเดียวหนึ่ง จั่งใดจั่งว่าฮอดแล้ววะนี่แหม ใกล้กันคักกันแน่ สถานที่ใกล้กันก็ดีอย่างหนึ่งบ่ดีอย่างหนึ่งบ่ดีคือว่า มันได้นอนน้อยแล้วก็ได้ตื่นไวแล้วก็สั่วสิมาหลับอีกใหม่อีกบัดนี้ครับสั่วสิหลับเดะบัดนี้ฮอดบ้านงานแล้ว กว้างอยู่ครับพี่น้องสถานที่ หาหม้องนอนก่อนพี่น้อง นอนศาลานี่แหละ แม่นมบอกว่าปลุกก็บ่ตื่น สวัสดีค่ะ
กำลังว่าสิบอกเอาปลั๊กไฟลงมานำแหน่
ลำดวนสาวเรามาเยี่ยมดิ
เสียบบ่ได้แม่นบ่จั่งบอกเอาปลั๊กสองสายลงมา
นี่นอนนี่ กูนี่
ไฟพอแบตเบิด
ศาลา ศาลาพักญาติพี่น้อง
ไม่ว่าบ่ลงติ
ปลุกอยู่นางบ่ตื่น จั่งใดก็ควบควบเกียกลับมา หาเราดอก
อุ๊ย
ห้าคนบ่
หาหรือสิบ
ลูกสาวอยู่ไสน้อลำดวนสาวละไมแย้ม มีแต่ป่าแท้พี่น้อง พู้นพู้นพี่น้องสาวลำดวน ตากผ้าอยู่พู้น ยากแต่นำผ้าอยู่หั้น ซักดีดี มันหลายคันว่าซักผ้า ซักน้องวัวพี่น้อง บ่รู้เดะว่าเรามาถ่ายคลิป น่ะหันมาแล้ว สวย ตากน้องวัวติ
เลิศ
ตากน้องวัวติน้องวัวเหี่ยแล้วสิบ่ได้ไปล้างใหม่ติ
เลิศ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  ไทยแลนด์เข้า10แล้วค่ะ
ลุ้นแล้วกะเทยบ่ได้นอนดอกมื้อนี้ ไอ้เอฟบ่ทันได้เซ็ตฮอดหน้าอยู่ไอ้เอฟ ลุ้นอยู่พู้น
เลิศไทยแลนด์เข้า10แล้วเลิศเลิศเลิศกระเทยเล่น10บนได้แล้วไม่ได้นอน
เข้า 10เข้า5แล้วก็เข้า1ซั่นตั่วบัดนี้ ลุ้นนางงามยูนิเวิร์สอยู่ตอนนี้
เลิศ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 
ฟ้าวตากฟ้าวได้ไปนอนพักผ่อนมาเลิศเลิศอยู่นี่
เร็วเร็ว
มีน้องบอกว่าปลุกได้ก็บ่ตื่นตุยเย่แล้ว
พูดแล้วหอดพูดแล้ว
เออ
หอดพูดแล้วจะสิได้ลงมา
เอาแล้วนั่นลงมาไป
ฮะ
หมอนอิหยังเธออยู่ไสสาดเอาลงมาไป
สายบอด ดูหันค่ะ
เอาเธอปูหม้องใด
เอา
ปูคนละหม้องละบ่อนติ
เลิศไทยแลนด์เข้า10แล้ว
ดีใจหลาย ดีใจด้วย
กระเทยบนหลับบนนอนกันได้ค่ะเพื่อสิ่งนี้ นั่งรถมากันทั้งอยากหลับทั้งอยากเบิ่ง
เอาแสดงว่าบ่ทันได้นอนตินี่ ป๊าดเป็นไปได้จั่งใดเอา ไม่น่าเชื่อเลย ไม่เชื่อเลยจริงๆ ปกติขึ้นเทิงรถนี่ว่าแต่หัวตกหมอนนี่ตุยเย่เลยค่ะ สาวลำดวน บ่นอนเพื่อสิ่งนี้สิ่งเดียว ยังว่าบ่ทันได้ตื่นบ่ทันได้ลุกอยู่
อะไรแห้งเป็นหนากับพี่
เอาไปปูนั่นดิ
นี่ดึงมาพี่
ไม่อยากไปกินแล้ว
ฮะ
มีปักไฟโต
<coughs> โอ้ย สั่งไอแท้เนาะ ดึงมาแม่
ทำอะไรสิมามึง
น้ำบ่ทันได้อาบเพื่อสิ่งนี้ล่ะ
ตาคนหนุนนักอ้าเปิดหาช่องเบิ่งบ่ตา
รุ่นนางงามพี่น้อง
บ่รับบ่นอนกันดอก
เข้าหาไป
เขาสิบคนอยู่เลย
เข้า10แล้วก็เข้าห้าแล้วก็เข้าหนึ่ง กระเทยบ่ได้นอนดอกมื้อนี้
ไฟบ่
โอ้ห้องมันเรียนสองหลอด
เออ
บริษัท
เบิ่งนำแม่เอฟนั่นล่ะ
เบิ่งเนี่ยนะ
บ่เบิ่งนำกันมันสิได้ลุ้นนำกัน
ก็สิ กระโดดห้องก็สิกระโดดห้องแน่เนาะบัดนี้ ชนะเลิศแล้วก็สิกระโดดห้องแน่เนาะ เพราะว่าถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะ พากันลุ้นคักโพด มึงประกวดนางงาม Miss Universe
ปีนึงมีเทื่อนึง
แม่นบ่ มีดหยัง
ดูไว้ว่าเดี๋ยวจะไปฝึกตัวเอง
หนูอ่านสื่อบอกเด้อ ด่าเด้อ จะถามหนู
เอาประกวดนี่หยังกัน ประกวดนี่หยังเกาะต่อประกวดนี่หยังเกาะมีดหยัง Miss Universe เฮ้ยบัดนี้ก็สิเข้าเฝ้าพระอินทร์นั่นตัวบัดนี้พี่น้อง
ใส่ไฟสูง
หาหม้องนอนตัวบัดนี้
เป็นอย่างนั้น
เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องไผอยู่ ไกลก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาฮอดจอดถึงงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับเล่นอยู่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เด้อครับเด้อตอนนี้ไกลสิขออนุญาต เข้าเฝ้าพระอินทร์ก่อนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ